ไม่ไม่ไม่เก็ต โทษครับ อ๋อ
อ๋อที่รัก
มันคือเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ถ้าฟาดระดับนี้นี่ อาจจะต้อง ฮัลโหลครับ
ขอมุมต่ำบ้าง ขอบคุณค่ะ ว้าว เป็นคนหลายใจใช่ไหม
มีใจเดียวแต่แบ่งให้ได้หลายคนครับ
อ๋อ
มีใจเดียวแต่เป็นคอนโดซอยเป็นหลายห้อง
ไม่ได้อ่อยครับเขาเรียกว่าอ่าหยอดนิดหยอดหน่อยอ่า
อ๋อ
Oppo ห้า ไนน์ เอส ครับ
โอ้โห ขายของ
กล้องรุ่นนี้ถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ผมชอบสีสีปกติเลยผมชอบอะไรที่มันคลาสสิกไปเลย
สีอะไร
สีเทา
สีเงินเงินน่ะเหรอ
อัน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 นี้เอาขึ้นมาดูสีครับปกติใส่เคสแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือเขาให้มาใช้เลย เขาให้มาใช้เลย
ใช่ครับ
กล้องรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กล้องเห็นรูปที่สิงห์ลง story แหละหลังหลังๆมาป่ะครับ หน้าเนียนกิ้งเลย
อ๋อ โอ้ยนี่ต้องซื้อต้องซื้อ
ใช่ผมปกติไม่ค่อยเซลฟี่ตัวเองเพราะว่า อ่า อ่ากล้องเรียวเกินไปใช่ แต่ตอนนี้ก็ ฟุ้งฟิ้ง
จะบอกว่า จะบอกว่าทุกคนต้องซื้อใช่ไหม
เอาตามกำลังซับเลยครับ